ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท
เป็นยังเข้ามาอยู่ที่ไหนมานี่
อ่ามื้อนี้ก็
ท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ดอนปูตาครับท่านผู้ชม
มาวินชาแนล
มื้อนี้มาอยู่ดอน
เป็นจังไหนเต็มเต็มบ่
อ่าก็เป็นแบบเต็มๆล่ะครับใครน้ำโชค
ปูตา เนาะค่ะ
นี่กัน
เลขเข่าสามโต
มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ
เก้าสาม
เขา
สามเก้า
เลขเขาอยู่
สามเก้า
ศูนย์
ในของ
ศูนย์
ใครในของ
ออกศูนย์เก้าสาม
ไปค่ะไปพ
ชมเนาะ
ออกมาสามตัวเลย
ใครอยู่ในของ
เป็นอีหยังที่
เลขกับเลขใคร
มันมีเรื่องอย่างเนี้ยบุ
ก็อึ้งไปหน้อยห
มีสามมี
พ่อเริ่มเหรอ
นึงอยู่แต่กับกับหลังจากที่หวยรัฐบาลออกไปแล้ว
มีสามมีเก้ามีศูนย์
เขาแล้ว
ผมก็
เขา
แมนเขาสามโตเลยครับ
ในยินน้องอามโทรมาหาว่า
เข้าสามเฮ้า
แมน
ดอนปูตาเนี่ย
แม่น
มันออก
เลขเข้าสามตัวเลย
อ่าศูนย์
มี
ผมก็รีบเบิ่งในคลิป
เก้าสาม
โอ้แมนอีหลี
โอ้
อืมมีสามมี
ครับท่านผู้ชม
สามโตเลย
เก้ามีศูนย์ล่ะ
เนาะ
ครับแม่
ปูเป็นมักลิ้น
ผู้เคยให้
พ่อบ่ฮู้เลยนี่
ให้น่าจำ
ถาม
เขย่าเหล่าลิ้นไหม
ได้ว่าช่วงที่ว่าเก้าห้นึ่งเก้าที่ปูพญาเต่า
โอ ที่ว่าแท่งโน่นนี่นั่นไหม
แมนค่ะ
แมนครับแมนครับ
โอ้ยเอาแบบเก่าเด้อ
เพิ่นให้อยู่นี่
หื
นี่ครับ นี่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 
แบบเก่า
ได้
เอาแบบเก่าอีกอ้าวสวัสดีครับ
เลข เลขจากของ
เก้าหนึ่งหนึ่งนี่
ป้าแต๋ว
ครับ
คนมีเพชร
ยังนี่ล่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
เพิ่นให้พร้อมกันเลย
ครับสวัสดีครับป้าต๋อยครับ
ทุกทุกๆท่าน
กับกับปูพญาเต่าน่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จำได้
ช่วงนั้นกำกระจำได้แม่นอยู่
ค่ะมาวินค่ะ
เพิ่นให้คักเลยเวลาเพิ่นให้เพิ่นให้สามตัวเลยครับปูพญา
แม่น
นี่นะครับ
ไปเนาะค่ะ
เต่านี่
ตาของใบนี้ครับเป็นของ
งวดนี้จัดไป
แม่น
จัด
น้ำโชค
อันนี้คือ
หนักจัดเต็ม
นี่ครับป้าต๋อยกำลังท่าอยู่
ดอนปูตาครับ
แม่นไปเฮา
นี่คืออุปกรณ์ที่สีไป
ผู้ใดเป็นคนเขย่า
ป่าพูด
หืม
พูดรถสองจังหวะ
นะสองจังหวะเขย่าบ่
เจ้ามืออยู่ทางพี่
นะ
อ๋อ
สวัสดีครับผม
อืม
มาวินสองจังหวะ
สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านครับ
อันนี้นี่ไอ้
วันนี้จะ
สิว่าได้สายาไหมบ่
มือนี้ขย้าอีกเด้อ
ต่อนะครับ
ครับผมเอาสวัสดีครับหนุ่มอาม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าป้าไต
ดอนปูตาในรูปแบบของขึ้นครับขึ้นวัดที่แล้ว
ค่ะไป ไปค่ะท่านผู้ชม
เขย่าเอาโชค
ไข่น้ำโชค
รับโชคกับปูตา
สามเก้าศูนย์เป็นบอพี่มาวิน
อ้าวของเรา
แมนครับแมนครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สามเก้าศูนย์ครับสวัสดีครับพี่มาวิน
ครับ สามเก้าศูนย์เข่าเต็มๆเลยครับ
ครับ ป้าต่อยกับมานํครับมันนี้มาซีช่องครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะน่ะกวน
ครับ
ไปเดี๋ยวไปขอโชคลาภกันเป็นโค้งสุดท้ายส่งท้ายปีครับดอนปูตาครับสามเก้าศูนย์
ไปค่ะ เอามือนี้เข้ามาน้ำกันเอ้ยเอ้ยเอาเอาโอ้ย แบบนี้ข้อยก็ร้อน
มาเรื่องก่อนเอ้ย ขอทั้งแลดึงใจหัวใจพัก
เขามาหาคนเนาะหนึ่งสองสามสี่หาครบ
ก่อน
ได้ยินบ่ครับท่านผู้ชมสาม
บ่นับกันเบิ่งก่อน
ผมให้ดู
เก้าศูนย์กับใครน้ำโชค
ให้ดูบนโต๊ะเพิ่นก่อนว่าเห็น
เนี่ย
หืม
ตัวไหนเนี่ย ให้ดูบนโต๊ะก่อน
เฮ้ยแม่หยัง
ให้เบิ้งเทิงเทิงโต๊ะปูซะก่อน
โอ้ย แม่งผีเสือใหญ่
ว่าว่าเห็นตัวใดเนี่ย
นึกว่ามันอีหยังตกใจ
ขึ้นไล่ขึ้นเลขเดี๋ยวน้องมา
นี่แหละคือปัญหานักวัน
หืม
เห็นคือเลขเลยนักวัน
ใส่
นี่แม่นบ่
นี่แหละ
อีโตะ
อยู่เทิงโต๊ะเพิ่นนี่
ใส่เบิ่งกันนะเบิ่งนี่นะ
เนี่ย
เฮ้ย
นี่
เนี่ย
โอ
สี่เบิ่ง
้
ก็เห็นหลายตัวมันก็มองเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งจากในจอเอา
โอ้นี่เด็ นี่เด็ช่วงนี้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา เป็นตัวไหน
แต่ว่าเห็นแต่เบิ้งไล่อามเห็นเห็นเห็น
เฮ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ยตกใจ
เอายังยังเอาวินเอาวิน
เป็นหยังเนาะ
เอาเอาแม่งแม่งอีหยังนั่นแม่งแม่ง
เอาวินแม่งแม่ง
แม่งผมบ่รู้
ผีเสื้อ โอ้นั่นนั่นจับอยู่มาวินเหรอเฮ้ย
ไม่หยังไม่หยัง
เอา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 
เนี่ย
เอ้า โอ้แม่งผีเสื้อ
โอ้ผีเสื้อ
โอ้ย
โอ้ยผมก็ตกใจว่าท่านผู้ชมเอ้ย
มันต้องกระแตน
อืมผีเสื้อใหญ่
มามาเฝ้ามาไหวมากราบคนมาขอคน
อ้าว
เออ
เอ้า
โอ้โห
เว้ย
ไม่หยังไม่หยัง
บ่รู้อีหยังหล่นตุบเลยบักแห้งหนึ่ง
ท่านผู้ชมเอ้ย
เป็นผาอย่างขาวๆ
ฮะ
มามามาเอากระเป๋ามา มาขอเฝ้ามาขอเพิ่น
อำจำพานันได้เชาะ
โอ้ยโอ้ย
ที่
มารายงาน
โอ้ยโอ้ย
พาลอยขึ้นเองจำได้เลย
เพิ่นจะก่อน
โอ้ย
ที่พาตรงนี้ลอยขึ้นเองอำจำได้เลยตรงนี้
นี่วันพระมันเด้
เฮ้อเฮ้อเออนั่น
ไปไปไปท่านผู้ชม
เออมื้อนี้วันพระไปค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว เดี๋ยวมากราบมาไหว้กันมิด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 ถวยแก้วครับเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับผมนะ
อ๋อแต่แก้วกับมี่
ไปโอเคครับผมตามนะครับ
ค่ะอ่ะไปค่ะท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวมากราบไหว้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ครับทุกๆท่านทุกๆคนครับผม
ทุกทุกท่านนะครับผมนะครับ
ต้องแหล่คนเดิมรายงานทุกช่องครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ
ขอต้องแล้วแล้วไต่เทียนอยู่
อืม
กลับมาตามกันต่อครับกับดอนปูตาครับ ในหมวดของวันที่ 30ธันวาคมปี 2515หลังจากที่เมื่อนั้น
ครับผม
ได้หยิบไข่น้ำโชค
นี่ครับสามเก้าศูนย์ครับผมตรงนี้เลย
390 สามโตเลย
ได้มาสามตัวตรงๆนะครับ
อึ่งบ่ครับท่านผู้ชม
คอยบอกเจ้าแล้ว เจ้าเสียคอยไป ปูเพิ่นมักลิ้น
อืม เอ
นั่นละ
อ
เวลาการขยเยานี่ สงสัยเพิ่นสิบ่ได้เห็นแบบนี้มาโดนแล้วก็ยังดีแสดงว่าปูนี่ต้องมัก
เพิ่นว่าให้หยิบเลยเพิ่นให้เขย่าแล้วให้ลิ้นก่อน
เพิ่น เพราะว่านะแสดงว่าสมัยตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
อาจจะเป็นเสี้ยนเก่า
ว้ายยังสีแหละพ่อ
ที่
โอ้จับซ้ำเสียงเลย
ฮะไปว่าเป็นเสี้ยนเก่า
เอาไปกันครับเพิ่นทักให้ฮู้ว่าโอเคเออบ่ยิงฮู้ดีเออมานี่
เด้อปูเอ้ย ลูกมาขอโชคขอลาภ
เดี๋ยวมาเอาตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
อย่าตื่นอย่าทั่วบุ
เลขไข่สามเก้าศูนย์ซึ่งเลขมันออกศูนย์เก้าสามงวดนี้มาตามต่อให้แล้วของงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ขอให้ปู่เนี่ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มอบเป็นของขวัญให้ท่านผู้ชมเด้อกับเด็กของครับผมเอาโอเคครับผมตามนั้นครับ อืมได้ดอกอ่ะไปเก้าดอกนะ
ครับผม
อืม
เก้าดอกเก้าหน้าเก้าหลัง
แม่นโอ้ยใช่ผู้ชมเลย
เอา
หนาวกับหนาว เออ หนาวกับหนาวอีหลี
ไม่บอกตั้งแต่
หนาวจริงๆนะท่านผู้ชมนะ อืมข้างนี้ก็มีไฟให้กัน
อืมอืมยังว่าเบิดไฟล่ะ
อืม
นี่ครับ การจุดธูปต้องงอหางขึ้น
อืม
หืม
นะ
ว่างว่างหากันว่าเป็นสุนัขดิเงาคือเนาะอืม
อืม
บอยจังสั้นธูปจะติดยากนะครับท่านผู้ชม เอ้าเสียงหยัง
มีอยู่
สารใดก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่
แมน
งาไม้แห้งช่วงนี้
ต้องทำใจอะวิน
ก็ฮักดูเพราะว่า
แมน
ลมลม
เป็น
ลม
แบบนี้
อากาศ
ไปปาดโหโผเลย
อากาศอากาศมันแห้งงาไม้แห้งร่มแบบ ฤดูหนาวแบบนี้เฮ็ดให้งาไม้ตกได้นะครับท่านผู้ชมแต่คิดซะว่าเป็นงาไม้ตกนะครับท่านผู้ชม
ขอขอขอ
นะครับท่านผู้ชม
ฮะ มาท่านผู้ชม มาบอกกล่าวกับสารดอนปู่ตา 390 เลขออก 093 เข้ามา 3 ตรงๆ งวดนี้
เต็มเลยครับ
30ธันวาคมนี้ตามต่อให้แล้วนะครับ
ครับผม
มากราบไหว้บอกกล่าวไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
บอก
สาธุ
อะไรน้องอาม
อ่าสารดอนปูตาเด้อมื่อนี้ผู้ขาลูกหลานนุ่มอามคนเดิม มาวินชาแนลปัตตอยคอมมิเซนอามพ้นชาแนลพ่อท้องแหลกขั้น
อืมว่ามันขั้นคน เดิมว่าต้องแลคนเดิมขั้นเดิม
พ่อท้องแหลก
นี่สิ
คนเดิม ขอโทษครับเด้อโอ้ขอโทษนะละเออ
นี่ว่า
มื่อนี้มากันหาคนเดอปูเด้อตั้งใจมาหาปูอีหลีมื่อนี้ลูกหลานนี่สิมาขอปูเนี่ยก็คือเลขทูบเลขเซียมซี่เลขไข่สามมองเท่านั้น นอกนั้นก็เบิ่งกันขอรอคะแลไปนะปูเนาะแต่ว่ามื้อนี้ลูกหลานมาตามต้อยเพิ่นท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่นอยากเห็นอีหลีอยากเบิ่งสารปู อยากเบิ่งว่าปูเนี่ย ลูกหลานมาตามต้อยปูไป ลูกหลานก็มาตามต้อยให้ท่านผู้ชมแล้วเด้อปูเด้อกาว่าปูนี่มอบเป็นของขวัญให้เพิ่นส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ของงวดวันที่ 30ธันวาคมนี้ 2565นี้เด้อปูเด้อจัดให้เพิ่นได้สมหวังดังปรารถนาเนี่ยให้เพิ่นได้มีเงินมีทองมีคำขึ้นมาให้เพิ่นได้มีเงินใส่ใจในครอบครัวเงินเด้อปูเด้อ กับปีใหม่แล้ว บางท่านก็มีเงินมีเงินกับบ่มีเงินแน่บางคนก็ลำบากนั่นแหละกวนนะ
แม่
เออกัดจัดให้เพิ่น
ปากแห้งมาโดนแล้ว
แมน เอาให้เพิ่นจัดตรงๆโหลดเด้อปูเด้องวดนี้บ่เว้าหลายอ่ะ
ใหญ่ห้าง
สาธุเอาเอาสามโตคือเก่าเด้อปูเอ้ย
ครับผม
ลูกหลานก็สิสิลิ้นให้ลูกให้ปูเป็นผู้จับ
แม่น
จับเอาอยู่ในของสามโตตรงๆเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบเอาเพิ่นเพิ่นตบมือว่าไงเพิ่นเพิ่นดีใจบ่
แม่น เดี๋ยวบอก
สิได้ยินเสียงตบมือเลย
เพิ่นมักเลขของนี่
เพิ่นมักเลขของ
ท่านผู้ชมเฮ้ย
ก็จังเสียงตบมือ
เพิ่นถือใจได้น้องมา
ฮะ
แต่ว่าคล้ายๆเสียงเสียงคิงจกคิงจกแปะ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 สิเนี่ยพอทั้งเลย
เฝ้าปักทูบเฝ้าขอเพิ่นนั่นน่ะ
เอาเว้ยพ่อเหรอ
เอาตามนั้นเนาะ
เพิ่นสิเฝ้าให้แล้วตัวนั้น
วันนี้วันศีลพร้อมนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้
คือเรียกทวง
จับ
นะครับเด้อมา
ไข่อยู่ในของเด้อ
ผู้ขามาดีมาขอโชคขอลาภตามเคยละเอาผู้ใดจับไข่แม่นๆบ่ทันน่ะ
เฮ้ย
สิ
โอ้ยมือหลุดมือหลุด
เจ้าของเก็บเจ้าของ
ตกใจไหม
อี
เอาฟ้าฟ้า
นะ
มือหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกันเซฟตี้ก่อน
เอาเซมซี่มา
เซฟตี้ก่อนท่านผู้ชม
เดี๋ยวของเลขของจังหวัดรุ่นที่หลังเต็มที่นะครับท่านผู้ชม
ตรงๆเด้อปูเด้อหมวดนี้ปังปัง
หมายเลขครับท่านผู้ชม ออกมาแล้วครับ
หมายเลขเจ็ดครับผม
เจ็ดครับท่านผู้ชม
อืมเจ็ดนำมาอีกแล้ว
เจ็ดไหม
ตีลังกาเป็นหนึ่ง
อะไรฝั่งนู้น
เอาเอาเอาแล้วพอต้องเรียนงูเห็นหลายดิ
อืม
อ๋อขยายขึ้นขึ้น
เดี๋ยวผมมองไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ายังเอาว่าเอาครั้งครั้งแรกเจ็ดบ่
เจ็ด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 
เดี๋ยวยังเอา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 
อ๋อขยายหมายที่สองครับท่านผู้ชม
หมาย
หมายเลข
หมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองครับ
เจ็ดสองครับท่านผู้ชม
เจ็ดสอง
เจ็ด สองโอเค
อ่ะ มาลุ้นหมายสุดท้ายกัน
อืมเสียวเดี๋ยวว้ายออกจากเทียนดีกว่า
ตกใจไหม
เฮ้ย
ต้องออกแล้ว
อ่า
ครบเลยแล้ว
หมายเลขหมายที่สาม
หมายเลขสามครับผม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองสามเลย
ตามนั้นครับท่านผู้ชมเจ็ดสอง
โอ้โห
แตกแตก
สาม
สองสาม
เจ็ดสองสามมาได้ยินมาโดนแล้ว เลขสองสาม
ถ้าเจ็ดสองสาม
เฮ้ย
กลัว
เฮ้ยอีหยังล่ะ
มีให้เรียนต่ำ
ยังหลบ
อืม
หึ
เดี๋ยวเด้ออาวิน
อืม
มันมาใส่นี่
ที่ที่ว่าก็จะควรมาว่าเจ็ดสองสามปะ
อืม
อำจำได้เลขฝาองค์น้ำแดงเพิ่นนี่ มันเป็นเจ็ดสามสอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจังคอยมาเบิ่ง
แต่บ่แม่นอำอำเคยซ่องมันนี่อยู่ แต่เดี๋ยวนี้ถามว่า
มา
ไอ้ตัวเนี้ยมันหล่นมาได้ยังไง
อืม
ไอ้ตัวนี้แหมบ่เป็นหยังถือว่าหนูแรงต่ำ
อืม
ถือว่าแมวแรงต่ำหนูแรงต่ำก็แล้วกัน
อย่าหนูอย่าหนูอย่าเป็นหนูหนูออกหากินแนวขึ้นไร
มาอาวินจับเลย เจ็ดสองสามท่านผู้ชมโอ้ยขนลุกยังจบจบจบกันเนี่ย
ครับ อ่ะ เอาปีมาวิน เอาเลย
สาธุเด้อปูเอ้ยจับไข่ในของเชียงโศกงวดวันที่30ธันวาคม2565
ไม่วนจังสี่วะ
เอาเต็มเต็มจังจังปังปังสามโตคือเก่าเด้อปูตาเอ้ยลูกหลานสิเขย่าแล้วได้อที่สา
ไม่ของใจอยู่ดิ
ให้ดอนปูตาเพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์หยิบให้สามตัวตรงคืองวดที่ผ่านมา
อืม
เอาเด้อปูเอ้ยใครน้ำโชคของน้ำโชค แบบเก่าแบบงวดมังหันเลยแบบนี้ละ เข่าสามตัวตรง
อืม
เอา
โอเค
เปิดเพลง
ตาสิเปิด
จึ๊บ
ลูกแรกครับท่านผู้ชม
หกห้าสิบบาท
จับตาดูให้ดี
หมายเลขสามครับผม
หมายเลขสามครับ
ไข่ใบแรกสามครับท่านผู้ชม
สามโอ้ย
อ้าว
สามครับ
มามา
เอาถ้า
เก้า
แบบเก่าเลย
ทางนั้นอยากไปเอาเอามาขึ้นเพิ่น
เอา
อยากกว่าไหนเดี๋ยวอยากกว่าไหน
อยากบ่ล่ะ
อยากอยู่
เอามาขึ้นเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวไปใครมันครบร้อยก่อน
อืม
ครบลอยหายต่อมไม่เถอะ ว่าเห็นว่าส่วน
บ่ข่อย
เฮ้ย
กูซี่ลนเอง
โอ้
ว่าแม่นโต๊ะขยับบนน้องอาม
เซียมซี่ลนเอง
เฮาเฮาเฮาติงโตะซื้อดอกมั้ง
เออติงโต๊ะติงโต๊ะ
มันบอก
คมขังนี่ไว้เลย
อืมติงโต๊ะ
คมขังนี่ไว้
เบิ่งเด้อตัวติ
นั่นเพิ่นเพิ่นเรียนดัก
ติงโตะกับบลมเด้นักวนนี่บลมเด้ครับน่ะ
เอาเอาเอาหยิบต่อ
ขยับอะไรวะ
เขย่าแล้ว
ขยับแล้วอ่ะ
ใครไปแล้วตัวไหนมา
สาม
สาม
สามสามแล้วครับท่านผู้ชม
ตามสูตรที่น้องอาร์มเฮ็ดครับ อ่ะ ลูกที่สองครับท่านผู้ชม หมายเลข
หมายเลขหนึ่งครับ
สาม
อ้าว เลข
สามหนึ่ง
หนึ่ง
แปลก
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง มาลุ้นลูกสุดท้ายกันครับ
เอานะ
ได้มาแล้วสามกับหนึ่ง
เอาเด้อปูเอ้ย เอาแม่นๆเด้อ เอาให้เด็กเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว
สาธุเด้อเขาขึ้นหวดมาหันเด้อสามตัวเด้อ
เด้อปูเอ้ย สาธุ
ปูเอ้ย เอาน้องอามลูกสุดท้ายครับ
อืม อืม
นี่นี่เป็นตะเซียน
สูตรนี่แหละครับ เขามาแล้วสามตัวบ้างหัน
หมายเลขแปดครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งแปด
หนึ่งแปดนั่นท่านผู้ชมเอ
สามหนึ่ง้แปด
ยว้ายกลัวไอ้ายเดี๋ยวไอ้ายมองไทยเกียร์เกียร์ไปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาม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 
ว้ายกูนี่ดิไม่ได้วะ
อาม เซียมซี่หายไปใส่เบิร์ดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวินเทียบที่ไหน
เซียมซี่เสีย
ท่านผู้ชม
เอาทำอะไรครับเอาเซียมซี่เซียมซี่บ่เห็น
เอาเส้นตกอยู่พุ่น
เซียมซี่กระจายเลย
ไฟกับแสบตาโอ้ยพักกันหนีกันได้หยัง
โอ้ก็เป็นตาย่านตอนนั้นเนาะ
โอ้กระเตือนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
ไปเจ็บเสียงไหนไปจังไหนกล้าก้มไต่สารเพิ่น
ตายไปที่นี่ไฟฉายไม่ไหววิน
พูด
สองสามกันเอาวินเอาวินจับ
ไปเก็บ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยทำทำอะไร
เหตุกันไปทัวร์เนาะมาที่นี่มันเนียนหนีกันไหม
ก็
ก็บอกไปใส่บัน
บ่มีหยังเด้บ่มีหยังอยู่ข้างล่างก็ได้
โอ้โหโอ้ยมันเนียนหนีกันไปทัวร์มาที่นี่
โอ้
ครบครบครบ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยลูก
เก้าใบก็เก้า
มา
มันเลียนหนีกัน
บาทบ่
ขอโชคขอลาภอย่า
ไปทัวร์มาที่นี่
ครบบ่
หนีคอยมาที่นี่
คุณจะทั่วผู้ขาเด้อครับกันว่าวันพระวันเจ้าก็ได้
สาม
นี่วันพระ
ผม
มาเรียนหนีกัน
อีหลี
ขออนุญาตบาดคำขับมา
สาธุปู
มารบกวน
ครบบ่
เออปูครับขอขออนุญาตบาดคำอืมมาขอโชคขอลาภมาขออัน
โอ้
อัน
ขาอ่อนขาอ่อน
ว้าย
อ้าว
อุ้ย
อีหยังก่อบ่หัน
ขนลุกขนลุก
ขาอ่อนครับท่านผู้ชม
สามหนึ่งแปด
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 พ่อเห็นเด็กอีหยังไม่สวยวะหนึ่งกับหยัง
แก้วต้น
นี่ข้างบนหนึ่งแปดตัวพ่อนั่น
เอาหนึ่งแปด
อ่าเรียกถ้วยแก้ว
ท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับกล้อง
บ่พ้นขึ้นตาดี
เดี๋ยวกลับกล้องมาดูกันนะ
นี่ ข้างบนนี่เลขแปดนี่หนึ่งนี่
อ๋อนี่นะ
นี่หนึ่งแปดพอละ
แมนชัดๆเลยเนี่ย
เฮ้อเขาทาเนาะ
โอ้
เสียง
เยี่ยม
ชัดเจน
เพื่อนนะควรถ้วยแก้วมีหลายถ้วยเลยนะควรเอามาเบิ่งหลายๆถ้วย
ว่าแต่ว่าหลายถ้วยไง
หลายถ้วยมาท่านผู้ชมหนึ่งกับถ้วยหนึ่งอันนี้กับถ้วยหนึ่ง
โอ้ยผู้ใดก็มาให้
อืมมี
เอาอันนี้อีหยังนี่
ถ้วยแก้วท่านผู้ชม ปูมันมีหลายเอาสิเลือกแล้วท่านผู้ชมสิเบิ่งเอาเลย
คือชัด
หมูผมสิช่องไหนเบิ่งซื้อ
เอา
แล้วถ้าดวงไผดวงมันนะครับผมนะท่านผู้ชม
ถ้วยแก้วปู
นะครับท่านผู้ชมนะ
ถ้วยแก้ว
ไป
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
โอ้ยเขี้ยวไหม
เอาเคี่ยวไม่จริง
โอ้
เคี่ยวไม่จริง
โอ้ยตกใจเนาะ
มาเบิ่งเลขถ้วยแก้วนี่นี่ที่ผมมาหนึ่งแปดนี่
ประครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเบังเลขถือแก้วกันครับ
เอาหนึ่งแปดคืองาม
หนึ่งแปดอีหลี
อืม
นี่ครับหนึ่งแปดครับท่านผู้ชมหนึ่งแปดอันนี้ถ้วยแก้วด้วยครับ นี่แม่นเหมือนเลยครับอยู่นี่
ถือแก้วขึ้นหลายครับ
หลายครับ แต่ว่าหนึ่งแปดนี่ชัดครับท่านผู้ชมนี่ เอาแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมอะ
ถ้วยแก้ว
ต่อยเราเบิ่งน้ำพี่มาเวียนเบิ่งน้
ถ้วยแก้วปูตาโฟ้ถ้วย
ำอืม
เอาถ้วยแก้วบอกหลายถ้วยหนึ่งมาที่นี่ท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมเบิ่งเอาด้วยค่ะ
ถ้วย
นี่ถ้วยนี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดเห็นชัดๆเลย อันนี้อหย่างนี่สามถ้วยนี่ก็มีนี่ค่ะท่านผู้ชมศูนย์สามสี่หรือศูนย์สามหนึ่งค่ะท่านผู้ชมนี่
อันนี้เจ็ดบ่
ถ้วยนี่ก็
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เครียดไหมไม่ท่านผู้ชม
ถ้วยนี่ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเอา
ตะวัน
โอ้
อุ้ย
ดูไปเลยเฝ้าเบิ่งเด้อ
คุณเปลี่ยนเลยคุณเปลี่ยนเลยบางอันนี่ทั้งหัวเลย
โอ้
ทั้งหัวเฮาเลย
ปา
เปลี่ยนเลยบางอันนี่บางอันเปลี่ยนเลยทั้งหัวเลย
ด เอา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 ฟาวฟาวเบิ้งฟาวเบิ้งซะ
แก้วแต่ต้องเบิ่งแก้วกัน
เปลี่ยนเลยทั้งหัวเลยบางอันนี่ไหม
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นหนึ่งแปด
เบิ้งค่ะท่านผู้ชม
พอเปลี่ยนทั้งหัวเลยพ่อ
หนึ่งแปด
ทั้งหัวเลย
เอ้าอันนี้เป็น
โอ้แห่งญาติมันถือหัวพ่ออยู่
เป็น อันนี้เป็นหนึ่งเกียรติหรือสี่
หนึ่งคนหนึ่งคน
ท่านผู้ชม
เห็นตัวไหน
อะไรก่อน
เห็นตัวไหนบางอันเนี่ย
เอาเบิ้งเลขทูบค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งแปด
ขั้นหัวโอ้ย
เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนกับพี่
เอาเลขทูบหาศูนย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
อ๋อเรื่องเบิ่งเลข
ตัวเลขทูบให้เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่าตายาน
ผมผมขอดูตรงนี้ก่อนนะ
นะครับ
นี่ถ้วยเกี๊ยวที่เห็นตรงนี้
ดี๋ยวดูเลขทูบด้วยกัน
เบิ้งเบิ้งเลขทูบก่อน
นะครับท่านผู้ชม
ให้ดูนะครับถ้วยแรก
ย่านหลายจนว่าสิพากันเมียเลยตอน
นะควรคนน้ำหัวลุกหมดขั้นหัว
ขนหัวลุก
คนหัวลุก
นี่ครับห้าศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเลขทูบครับผมอ่ะตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ครับ อ่าถ้วยแรกนะครับ
ตามนั้นค่ะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ห้าศูนย์หนึ่งครับท่านผู้ชมเลขถูก
ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
โอเคครับท่านผู้ชม
ไว้
นานนานเห็นปะ
ของแท้เลย
เอา
แท้แล้วทีนี้
อีกแล้วเห็น
ท่านผู้ชมตรงนี้เห็นคล้ายๆเป็นมีหกมีหนึ่งมีแปดนะครับ ถ้าไม่หนึ่งแปดหรือเป็น อ่า แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมุมมองของแต่ละแต่ละท่านนะครับผมนะอืมขนลุกเลยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมาตัวเลขเบิ้งนะครับเพราะว่าบงนี้แล้วครับ
ไปท่านผู้ชม
ลงมา
เอาตามนั้นดีกว่าท่านผู้ชม
เบาล่า
คนละเสียวเดี๋ยวท่านผู้ชมคนลากกันครับเดี๋ยวนี่ไหมคุยด้วยไหม
ให้แล้ว
ช่วยตัวนี้ไหมอืมโอ้ยลมนี่ท่านผู้ชมที่เคยเห็นว่าเจ็ดสามสองอยู่ตรงนี้
อ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยเจ็ด
เลขทูบเลขเซียมซี่เลขของ
มาขอให้แล้วครับส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่
เอาตรงเด้อ
โอ้ย
งวดที่แล้ว
โอ้ยฝ่าวกราบเฮาบัดที่นี่อยู่บ่ได้เด้อบัดที่นี่ท่านผู้ชม
เลขทูบตัวไหนฮะเลขทูบท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
เลขทูบได้มาหมายเลขห้าศูนย์หนึ่งครับผม
เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีเนาะค่ะเฮงๆรวยๆ ปังๆ กันสุขุสุขคนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้นส์มาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิม พอต้องแลคนเดิมเนาะค่ะ
นะครับแม่งผมจับกล้องมองมองไม่ชัด
โอ้ยมื้อนี้กับย่านค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมครับเอาตามนั้นเลยครับ
เสียงอีหยังก็คึกคักคึกคักโอ้ย
กดติดตามด้วยผมครับคนเดิมนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ป้าต๋อยก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆ
รวย
ปังๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
ๆตอนนี้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชม